สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะเจอกับช่อง DJ Thortrakoon กันอีกแล้วนะครับเรื่องไหนที่คุณอยากจะรู้เราจะไปรวบรวมนำมาสรรหามาบอกให้กับทุกคนได้กระจ่างแจ้งกันนะครับเจ็บคอกันอยู่หรือเปล่านะครับหลายครั้งหลายคราวที่เวลาที่เราเป็นไข้เป็นหวัดหรือว่าไม่สบายเราก็มักจะมีอาการเจ็บคอร่วมด้วยนะครับแล้วก็มีหลายคนนะครับผมสงสัยกันเหลือเกินว่าเอ๊ะอาการเจ็บคอเป็นต่อมทอนซิลอักเสบกันหรือเปล่าแล้วเจ้าต่อมทอนซิลอักเสบเนี่ยมันเกิดจากอะไรยังไงกันแน่นะครับเดี๋ยววันนี้ DJ Thortrakoon ก็จะไขนะครับความกระจ่างให้กับทุกคนกันนะครับจะได้รู้ข้อมูลแล้วก็เป็นการเตรียมตัวป้องกันนะครับการเกิดนะครับอาการเจ็บคอจากต่อมทอนซิลอักเสบกันดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนอื่นนั้นนะครับเราไปทำความรู้จักกับต่อมทอนซิลกันก่อนดีกว่าต่อมทอนซิลก็คือเนื้อเยื่อต่อมน้ำเหลืองนะครับที่ภายในมีเม็ดเลือดขาวหลายชนิดอยู่ในลำคอทั้งสองข้างโดยมีหน้าที่หลักนะครับในการดักจับแล้วก็กำจัดเชื้อโรคที่เข้าสู่ระบบทางเดินหายใจและระบบทางเดินอาหารของเรากันนั่นเองครับและมีบทบาทบางส่วนในการสร้างภูมิคุ้มกันโดยปัญหาที่พบบ่อยก็คือต่อมทอนซิลเกิดการอักเสบหรือต่อมทอนซิลมีขนาดโตผิดปกติส่งผลกระทบกับการหายใจและการกลืนของผู้ป่วยได้ดังจะสังเกตได้ครับเวลาที่เราไปหาหมอหมอมักจะเอามือมาจับมากดนะครับบริเวณลำคอของเราเพื่อสังเกตดูว่าเอ๊ะต่อมทอนซิลของเรานั้นมีอาการบวมโตหรือมีอาการอักเสบกันขึ้นมาหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราบอกหมอว่าเราไม่สบายและมีอาการเจ็บคออะไรประมาณนี้นั่นเองครับซึ่งในส่วนของทอนซิลอักเสบนั้นนะครับหรือว่าต่อมทอนซิลอักเสบก็คือโรคที่เกิดจากการอักเสบติดเชื้อของทอนซิลซึ่งเป็นต่อมอยู่คู่ข้างซ้ายและก็ขวาซึ่งเป็นต่อมน้ำเหลืองในลำคอที่อยู่ด้านข้างใกล้กับโคนลิ้นครับมีหน้าที่ช่วยกำจัดเชื้อโรคที่เข้าสู่ลำคอเช่นจากอาหารจากน้ำดื่มแล้วก็การจากน้ำดื่มแล้วก็การหายใจจัดเป็นเนื้อเยื่อที่ไม่สำคัญสามารถตัดออกได้เมื่อมีข้อบ่งชี้ที่ถูกต้องและเหมาะสมเพราะยังมีต่อมน้ำเหลืองในช่องคออีกมากที่ทำหน้าที่นี้แทนได้ทำให้ผู้ป่วยมีอาการเจ็บคอเป็นสำคัญเช่นคออักเสบมักเรียกภาวะอักเสบของเนื้อเยื่อในลำคอที่อยู่บริเวณหลังช่องปากเข้าไปซึ่งบางครั้งภาวะทั้งสองนี้ก็อาจเกิดขึ้นพร้อมกันได้ครับซึ่งสาเหตุของการเกิดโรคนี้ก็เกิดกันได้หลายสาเหตุทั้งในกลุ่มของโรคติดเชื้อและกลุ่มโรคไม่ติดเชื้อซึ่งในที่นี้ก็จะขอกล่าวถึงการอักเสบของการติดเชื้อไวรัสและเชื้อแบคทีเรียซึ่งพบได้ส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทอนซิลอักเสบมักจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่มีชื่อว่าเบต้าฮีโมไลติกสเตรปโตคอคคัสกลุ่ม เอ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Streptococcus pyogenes นะครับ ซึ่งอาจทำให้ผู้ป่วยมีภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงตามมาได้อ่าคราวนี้เราก็รู้กันแล้วว่าจริงๆแล้วมักจะเกิดจากการติดเชื้อที่เรียกว่าแบคทีเรียนั่นเองครับแต่ทีนี้เนี่ยการอักเสบของทอนซิลก็สามารถที่จะแบ่งกันได้หลายแบบทั้งในการอักเสบแบบฉับพลันนะครับซึ่งก็มักมีอาการรุนแรงกว่าแต่รักษาให้หายได้ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์และการอักเสบแบบเรื้อรังคือเป็นสนานเลยเป็นเป็นหายหายหยุดหยุดหายหายซึ่งจะมีอาการแต่ละครั้งน้อยกว่าชนิดเฉียบพลันครับซึ่งนิยามของทอนซิลอักเสบเรื้อรังก็คือทอนซิลอักเสบที่เกิดขึ้นอย่างน้อยเจ็ดครั้งในหนึ่งปีที่ผ่านมาหรืออย่างน้อยห้าครั้งทุกปีติดต่อกันในเวลาสองปีที่ผ่านมาหรืออย่างน้อยสามครั้งทุกปีติดต่อกันในสามปีที่ผ่านมาซึ่งทอนซิลอักเสบเฉียบพลันหากเป็นบ่อยๆทอนซิลก็จะโตขึ้นแล้วก็เปลี่ยนสภาพเป็นแบบเรื้อรังและอาจมีอาการอักเสบอย่างเฉียบพลันแบบเป็นๆหายๆได้ซึ่งการที่ทอนซิลโตขึ้นนี้ก็อาจทำให้เกิดร่องหรือซอกซึ่งจะทำให้มีเศษอาหารเข้าไปตกค้างได้ง่ายแล้วก็ยิ่งทำให้เกิดอาการอักเสบมากยิ่งขึ้นนั่นเองคราวนี้อาการต่างๆก็จะตามมาเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการเจ็บคอบ่อยๆป่วยทีไรเป็นหวัดไม่สบายทีไรก็จะเจ็บคอมีเสลดแล้วก็มีกลิ่นปากกันด้วยนะครับซึ่งทอนซิลอักเสบก็เป็นโรคที่พบได้บ่อยโรคหนึ่งสามารถพบได้ในทุกช่วงอายุตั้งแต่เด็กๆเล็กๆเลยนะครับไปจนถึงผู้ใหญ่ที่มีอายุมากๆวัยกลางคนทั้งเพศหญิงและเพศชายที่มีโอกาสที่จะติดเชื้ออย่างเท่าๆกันครับเขาบอกว่าในเด็กเล็กเนี่ยมักจะเกิดจากเชื้อไวรัสและในส่วนของเด็กโตหรือผู้ใหญ่มักจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียซะเป็นส่วนมากซึ่งอาการของการติดเชื้อทอนซิลอักเสบแบบเฉียบพลันนั้นก็จะมีทั้งอาการเจ็บคอบางครั้งอาจเจ็บจนร้าวไปถึงหูมีการ มีไข้หนาวสั่น กลืนอาหารกลืนน้ำก็จะเจ็บคอกลืนลำบากแล้วก็พบว่าเวลาที่มีการคลำใต้ต่อมน้ำเหลืองที่คอก็จะพบว่ามันมีอาการบวมโต แล้วก็มีอาการอาเจียนร่วมด้วยและจะมีการพบว่ามีการอักเสบซ้ำในปีละหลายๆครั้งและมีการระคายคอรวมถึงมีกลิ่นปากร่วมด้วยส่วนในการรักษา ทอนซิลอักเสบแบบเฉียบพลันนั้นครับแพทย์ก็จะรักษาตามอาการเช่นการให้ยาลดไข้ยาแก้ปวดยาปฏิชีวนะหรือหากสงสัยว่ามีเชื้อแบคทีเรียก็อาจจะให้ยาปฏิชีวนะอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบ วันเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อแบคทีเรียและหากอาการไม่ดีขึ้นมีอาการรุนแรงมีภาวะขาดน้ำขาดอาหารก็จำเป็นที่จะต้องเข้า รักษาต่อในโรงพยาบาลเพื่อให้น้ำเกลือหรือยาปฏิชีวนะทางเส้นเลือดในส่วนของการผ่าตัดต่อมทอนซิลนั้นนะครับ กรณีต่อมทอนซิลอักเสบเรื้อรัง มีการอักเสบเป็นซ้ำบ่อยๆ หรือต่อมทอนซิลโตขึ้นจนส่งผลกระทบกับการหายใจ การรับประทานอาหาร แพทย์เขาอาจจะพิจารณาให้มีการผ่าตัดต่อมทอนซิลของเราออกครับ เพื่อลดปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของผู้ป่วย เพราะเราเป็นอยู่บ่อยๆ เป็นอยู่ซ้ำๆ เป็นแล้วเป็นอีก เป็นแล้วไม่หายอะไรประมาณนี้ ก็สามารถที่จะเลือกการให้หมอให้แพทย์ได้มีการผ่าตัดเอาต่อมทอนซิลของเราออกไปได้ครับ โดยจะมีการใช้ยาสลบขณะผ่าตัดโดยวิสัญญีแพทย์ จากนั้นแพทย์ก็จะทำการผ่าตัดและใช้อุปกรณ์พิเศษสอดเข้าไปในช่องปากเพื่อนำต่อมทอนซิลออก โดยสามารถใช้มีดหรือเครื่องจี้ไฟฟ้าในการผ่าตัดและหยุดเลือดบริเวณแผล ภายหลังผ่าตัดผู้ป่วยอาจจะมีอาการเจ็บ ระคายคอ กลืนอะไรลำบากประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ และหลังจากนั้นจะค่อยๆดีขึ้นจนเป็นปกติภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์กันนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นทอนซิลอักเสบแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการดูแลรักษาตัวเองอย่างไรได้บ้างหนึ่งก็คือดูแลตัวเองในเบื้องต้นครับ เมื่อมีอาการไข้และก็เจ็บคอ อาจจะมีการใช้ไฟฉายอ้าปากและก็ส่องดูว่าในลำคอของเรามีอาการบวมโตบวมแดงหรือไม่อย่างไร ซึ่งอาจจะเกิดจากการติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสหรือว่าเชื้อแบคทีเรียควรจะหยุดงานหรือว่าหยุดเรียนจนกว่าไข้จะลดลงอย่างน้อยหนึ่งวัน และพักผ่อนให้เต็มที่ลดการนำเชื้อไปแพร่สู่ผู้อื่นครับ พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำสะอาดให้มากๆ รักษาสุขอนามัยพื้นฐานให้ดี เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ลดอากาศการติดเชื้อ รับประทานอาหารอ่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มโจ๊ก น้ำซุปนม น้ำหวานเป็นต้นทำความสะอาดคอบ่อยๆ โดยเฉพาะหลังรับประทานอาหารด้วยการแปรงฟัน กลั้วคอด้วยน้ำเปล่าหรือน้ำเกลือ หลังอาหารทุกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้มีเศษอาหารไปตกค้างในช่องปากและลำคอ เป็นสาเหตุทำให้ทอนซิลอักเสบเพิ่มมากขึ้น อาจจะมีการกลั้วคอด้วยน้ำเกลือวันละ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อรักษาความสะอาดของช่องปาก และเพื่อให้ช่องปากมีความชุ่มชื้น โดยน้ำเกลือที่ใช้อาจเป็นน้ำเกลือของโรงพยาบาลหรือเป็นน้ำเกลือที่ผสมเองได้โดยใช้เกลือป่นประมาณ หนึ่ง ช้อนชา หรือ ห้า มิลลิลิตร ต่อน้ำอุ่น หนึ่ง แก้ว สำหรับการใช้น้ำยาบ้วนปากนั้นครับ ก็อาจช่วยลดปริมาณของเชื้อแบคทีเรียลงได้ชั่วคราว ซึ่งในรายที่มีการอักเสบติดเชื้อบริเวณลำคอ และน้ำยาบ้วนปากบางชนิดอาจมีส่วนผสมของยาลดอาการอักเสบหรือยาชา ก็อาจจะช่วยลดอาการเจ็บคอได้ แต่ควรเลือกใช้ชนิดที่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือมีน้อยที่สุดเพื่อป้องกันการระคายเคืองต่อเยื่อบุช่องปาก และถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามีความยุ่งยากในการใช้ น้ำยาบ้วนปากก็เพียงแค่เปลี่ยนมาใช้น้ำเกลือบ้วนปากแทนก็ถือว่าเป็นการดี ประหยัดและไม่ยุ่งยากแถมยังปลอดภัยกันอีกด้วย ถ้าเจ็บคอมากๆอาจจะมีการอมยาบรรเทาอาการเจ็บคอได้ตามร้านค้าร้านขายยาทั่วไป แยกของใช้ส่วนตัวโดยเฉพาะแก้วน้ำช้อนจานออกจากผู้อื่น งดการใช้เสียงชั่วคราว งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ลดการสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัด หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีฝุ่นควัน ซึ่งปกติแล้วอาการอักเสบของทอนซิลมักจะหายได้เองภายในเวลาไม่กี่วัน แต่ถ้าเกิดว่ามีอาการหนักมากเกิน สี่ วันมากกว่า สี่ วันไม่ดีขึ้นแล้วเนี่ย ควรจะรีบไปพบแพทย์จะเป็นการดีที่สุดครับ เพื่อให้แพทย์ได้ทำการวินิจฉัยว่าในส่วนของการเป็นทอนซิลอักเสบของเรานั้นมีไวรัสหรือแบคทีเรียหรือมีอะไรแทรกซ้อนมาหรือไม่ ส่วนท่านที่ต้องการอยากจะให้ทำการผ่าตัดเอาต่อมทอนซิลออก ก็สามารถที่จะปรึกษาแพทย์กันได้ เรารู้วิธีการรักษากันไปแล้วนะครับ และเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรครับ ไม่ให้เราเป็นทอนซิลอักเสบกันเกิดขึ้น เพราะเจ็บคอบ่อยๆจำเป็นต้องพูดต้องคุยต้องใช้เสียงกันอยู่เป็นประจำ ง่ายๆเลยก็คือ เราควรที่จะรักษาสุขภาพทั่วไปให้แข็งแรงครับ โดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่ มันออกกำลังกายเป็นประจำ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ดูแลสุขภาพอนามัยของเราให้ดี รักษาความสะอาดร่างกายอยู่เสมอ และหมั่นล้างมือด้วยสบู่กันอยู่บ่อยๆ ก็จะเป็นการป้องกันการที่เราจะเป็นไข้เจ็บคอ และก็เป็นทอนซิลอักเสบกันได้ เพราะว่าเป็นแต่ละครั้งเนี่ยทั้งไอทั้งเจ็บคอ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตการเรียน และก็การทำงานเป็นอย่างมาก ยิ่งโดยเฉพาะใครที่ต้องพูดคุย หรือต้องใช้เสียงก็คงจะต้องเป็นอะไรที่ต้องดูแลและระมัดระวังทางที่ดี อย่างที่ต่อรกุลบอกไปก็คือป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ นั่นก็คือการดูแลสุขภาพทั่วไปให้แข็งแรง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายเป็นประจำ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายโดยรวม ให้ถูกสุขอนามัยให้สะอาดกันอยู่เสมอกันด้วย หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนครับ ได้รู้จักกันว่าเอ๊ะเจ้าต่อมทอนซิลอักเสบเนี่ยมันเกิดจากอะไรและมีวิธีการป้องกันอย่างไรรักษากันอย่างไร และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะแข็งแรงและปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆกันครับ คลิปหน้าจะเจอกับเรื่องอะไรมีอะไรน่าสนใจกันต่อ จะเจอกันได้ส่วนใครที่เคยเป็นทอนซิลอักเสบเข้ามาคุยกันได้ หรือมีข้อมูลอะไรที่อยากจะแชร์ เข้ามาคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะครับ วันนี้ DJ Thortrakoon ลาไปก่อน สวัสดีครับ